โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว World of Warships กันทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน Thai Replay Warships EP ที่ 46 กันนะ EP นี้เนี่ยส่งมาโดยคุณว่านะชื่อในเกมก็อ่านว่าอะไรวะเนี่ย KriegsMarine A17 ใช่ไหมผมอ่านถูกไหมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะคุณว่าน แล้วก็มาจาก clan ซาคุรินั่นเอง คุณว่านหยิบเอาเรือประจันบาน tier 10 ของทางญี่ปุ่นมาเล่นให้ดูนะเรือ YAMATO แล้วก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าแดนภูเขาไฟด้วยเป็นห้อง tier 10 กัน มี tier 8 tier 9 tier 10 มีเรือบรรทุกเครื่องบินกันข้างละลำนะ ฝั่งคุณว่านนี่เขาเป็นพาซิวอลแล้วก็ฝั่งนู้นเขาเป็นเล็กซิงตัน ประจันบานมี 1 2 3 4 5 ลาดตระเวน 2 พิฆาต 2 เรือดำน้ำ2ลำเลยเหรอโอ้โห แล้ว tier 10 ทั้งคู่ด้วยนะประเด็นเลย คุณว่านเกิดทางทิศเหนือนะแล้วก็เป็น map ที่ต้องชิงจุด cap point กัน3จุด A B แล้วก็ C แล้วก็มีพายุไต้ฝุ่นหรือว่าพายุฝนมาด้วยนะ กำลังไล่มาเลย แต่เกิดโซน A ก็เล่นตรงนี้เนี่ยฮะ เอาจริงตรงนี้ได้เป็น top tier ด้วยเนี่ยผมว่าเล่นสะดวกอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณว่านจะเล่น YAMATO ลำนี้ยังไงอะ เพื่อนบินไป spot ก็จะเห็นเป็น YAMATO เหมือนกันนะ มีริเชเนียร์มาด้วย tier 8ฝรั่งเศส แต่น่ายิงนะ <laughs> น่ายิงมากโดยเฉพาะปืน460แบบนี้เนี่ย ไม่ต้องกลัวเลย คุณว่านเล็งแล้วก็จัดไปชุดหนึ่งครับ ริเชเนียร์เขาก็เล่นลูกเหมือนจะ spam HE มานะ ตามสไตล์เขาแหละเพราะว่าเขาคงจะรู้ตัวว่าคงจะเจาะคุณว่านไม่ค่อยเข้านะ โอ้โหแล้วกระสุนมันดูบานมากเลย แล้วก็เงียบไปเลยนะฮะไม่โดนเลย ไม่ตกเป้าหมายเลยสักลูกเดียว แล้วหันไปส่องเห็น YAMATO ยิงมาด้วยนะ คือถ้าเก็บริเชเนียร์ได้ก็ เอาไว้ว่ายิงริเชเนียร์ไปก่อนดีกว่า เป็นตัวฟาร์ม damage ไปก่อนเลยตอนเนี้ย แล้วโดน YAMATO ยิงเข้ามาชุดเมื่อกี้4,800ครับก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ดูจากการแบ่งโซนกันใน minimap แล้วเนี่ยเหมือนเพื่อนจะเทไปทางโน้นกันเยอะกว่า คุณว่านเปิดใช้เครื่องบินน้ำแล้วก็ หันมาเล็งริเชเนียร์ลำเดิมแล้วจัดไปชุดหนึ่งนะ อ๋อเดี๋ยวเรามาพูดถึง skill แล้วก็ส่วนเสริมของคุณว่านกันก่อนดีกว่า จะเห็นได้ว่าทำไมช่วงแรกไปใส่ กันคางแหกอะ คางแหกบ่อยเหรอ โอ้ผมเพิ่งมองนะเนี่ย <laughs> เพิ่งมองเลย แล้วก็อันที่5นี่ใส่เป็น เพิ่มระยะการตรวจจับหาตอร์ปิโดนะ เอาจริงผมว่าเปลี่ยนอันแรกดีกว่า เปลี่ยนไปใส่พวกยังไงอะกันปืนพังหรือแบบชิ้นส่วนพัง หรือไม่ก็ไปใส่ที่แบบ เพิ่มเวลาใช้งานควบคุมความเสียหายอะผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กว่านะ ส่วน skill ผู้การนี่มี1 2 3 4 5 6 7 10 4 15 15 point เอาไปว่าตอนนี้อยากให้เก็บเพิ่มอีก3 point เอาดับไฟไวแล้วก็อุดรอยรั่วไว ถ้าได้มาอีก3 point ก็ไปเอาเป็นเพิ่มเลือดไวแล้วกัน ผมว่าน่าจะเพิ่มความอึดให้กับ YAMATO ลำนี้ได้เยอะเลย แล้วเขายิงกันไปถึงไหนแล้วมั่งวะเนี่ย <laughs> มาจะดู skill เฮ้ยแล้วคุณว่ายิงไปโดนใครนะอยู่ตรงนั้นเนี่ย อ๋อเป็นเลเชเนอร์นะโดนไป3นัดเลยเมื่อกี้ แล้วเหมือนเขาจะกำลังเปิดข้างเลี้ยวหนีด้วยหรือเปล่าเนี่ย คุณว่าแรงรอแต่รอปืน reload แป๊บหนึ่ง reload เสร็จก็จัดไปชุดหนึ่งครับ โอ้จังหวะช็อตแบบนี้เนี่ยสวยงามมากเลย โอ้โหมันไม่ citadel เข้าใจได้อยู่เข้าใจได้แต่ก็ได้ damage มาเยอะนะ จังหวะแบบนี้เนี่ยเอาจริงเรือฝรั่งเศสมันก็ยิงก็ห้องนิรภัยยากนะ นานๆทีมันจะโดนจริงอะ โหลดเสร็จก็จัดไปอีกชุดหนึ่งครับ ลำเดิมเลยนะ กระสุนวิ่งดูดีนะ ได้ไปอีก4นัดอุ้ย damage มา 16,000 เลยนะเกือบจมเลยทีเดียว เอาไปว่าให้เพื่อน CB เนี่ยไปเก็บได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ แต่ฝั่งทางโน้นเนี่ยพอเมินจมมากิวไปเรียบร้อยแล้ว มีไอโอวามาเล่นด้วยนะ เอาหาย <laughs> สรุปจะหายจะโผล่โอ้โหจังหวะแบบ timing จัดเลย ผมก็เคยเป็นนะไอจังหวะแบบนี้เนี่ยโคตรน่าเกลียดเลยอะ พอเวลาเราซูมไปปุ๊บมันหายพอเราซูมออกเอามันโผล่ <laughs> แม่งก็ซูมเข้าซูมออกอยู่นี่แหละ แล้ว CV บินไป spot ว่ายังไง คุณว่านหันมาเล็งไอโอวาดีกว่านะ ระยะก็ไม่ไกลมากอะ โดนไหมแต่เหมือนเขาจะเลี้ยวเข้านะ ไม่น่าโดนแหละ โอเควืดไปหมดเลย YAMATO บางลำในช่องสุดท้ายเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ reload กันนะบางคนก็ถ้ามีส่วนเสริม Legendary อย่างเงี้ยก็ใส่เพิ่มความแม่นยำอีก อ้าวแล้วตรงนี้มาเจอแมวเกาวิ่งเข้ามาทำอะไรเนี่ย เหมือนจะเข้ามาชาร์จฮาเรียมนะโอ้โหแต่ก็แบบ น่าจะต้องแลกด้วยชีวิตตัวเองเลยล่ะ แล้วต้องมั่นใจขนาดไหนว่าตอร์ปิโดตัวเองแรงแล้วฮาเลมจะจมไหมเนี่ย <laughs> คือถ้าไม่จมเนี่ยตัวเองตายนะ คือการแลกแบบเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่คุ้มอะอย่าหาทำเลย ถ้าแบบไม่มั่นใจจริงๆว่าออกไปแล้วจมเขาได้เนี่ยไม่ต้องออกไปยังดีกว่านะ ไปวิ่ง cap จุด B อะไรแบบนี้ยังดีกว่าอีก เพราะถ้ามาอย่างนี้นี่ก็ตายเปล่าแน่นอนครับ อุ้ยแล้วโดนไป5ลูกได้มา 7,400 เจ็บๆไปเลยนะสำหรับแมวเก่า เอาเป็นว่าพี่แกนี่ก็ชะตาขาดแน่นอน <laughs> คุณว่ารอโหลดแต่เหมือนจะไม่ได้สนใจนะ โอเคเรียบร้อยเสร็จโบกนอไป นั่นแหละฮะตามระเบียบเลย ตรงนู้น YAMATO ก็ แหมถอยไปไกลแล้ว เราเพื่อนๆก็ cap จุด B กันได้นะส่วนใหญ่แล้ว cap จุด B นี่มีแต่เรือดำน้ำกันเลย ผลว่าไม่รู้จะยิงใครก็หามายิง YAMATO นี่แหละ โดนไหม โอ้โหมันไกลไกลเอาเรื่องนะ เรียกได้ว่าจะสุดระยะเลยอ่ะ โอเคได้ damage มา9,000นะ จุกอยู่นะจุกอยู่ถึงโดน2ลูกอ่ะ แล้วตรงนี้เพื่อนไป spot เห็นเป็นได้เชนเออร์เจ้าเก่านะที่กำลังจะตายแล้วก็กำลังวิ่งหนีไปเจอเรือดำน้ำฝั่งคุณว่านด้วย คุณว่านในจังหวะก็จัดไปชุดหนึ่งครับ แต่เหมือนจะเล็งต่ำไปหรือเปล่านะ อาจจะโดนสักนัดสองนัดแหละ เพื่อนทางโน้นแจนบาจม YAMATO ได้เฮ้ยโอเคสวยเลย <laughs> สวยแล้วทีเนี้ย โอเคได้มา2นัดไม่มั่นใจว่าได้ damage เท่าไหร่นะ แต่เมื่อกี้ 58,000 สองอีก2นัดขึ้นมาเหมือนจะ 2,000 กว่า น่าจะยิงไปโดนจุดที่มัน เลือดมันหมดแล้วอ่ะ ก็เลยได้ damage แค่นั้นแหละ แล้วตรงนี้โอ้โห YAMATO ลำนี้นี่คือแบบถอยไปไกลมากเลย เรียกได้ว่าโคตร save เลือดตัวเอง แต่เห็นเลเชนเออร์ใกล้จมแล้วนะแต่นี่คนที่น่ายิงเนี่ยฮะไอโอวาแบบวิ่งเปิดข้างชิวๆเลย เหมือนพี่แกจะยังไม่รู้นะว่าคุณว่านอยู่ตรงนี้แต่ถ้ายิงไปแล้วเนี่ยเขารู้แน่นอนนะ แล้วเหมือนจะกำลังเลี้ยวอยู่ด้วยนะเลี้ยวทันหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่ง โอ้โห ช็อตเมื่อกี้จะว่ายังไงดีอะ บางทีผมก็เป็นพวก เล็งเผื่ออนาคตแบบเวลาเรายิงแล้วเขาเจอตัวเราเขาก็จะเลี้ยวหลบใช่ไหมล่ะ บางทีผมก็เล็งเผื่อขึ้นไปนิดหนึ่งเผื่อแบบเขาเลี้ยวหลบอะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เลี้ยวเนี่ยก็คือไม่โดน <laughs> อันนี้มันแล้วแต่สไตล์คนเลย แล้วเมื่อกี้เหมือนจะเห็นแบบเล็งฟีวีด้วยนะ ฟีวีเขาก็จอดอยู่ระยะไกลเหมือนกัน เอาว่าตอนนี้นี่ช่วยกัน cap ก่อนเพราะว่าสกอร์เริ่มไหลแล้ว damage คุณว่านตอนนี้ก็ยังไม่ได้เยอะนะอยู่ที่ 68,000 คนก็ไม่ค่อยที่จะ มีมาให้ยิงกัน CV ก็ไม่ค่อย spot ด้วยแหละสำหรับพอซีวอล แล้วก็เป็น map ที่มีพายุฝนด้วยนะ โอ้แล้วยิงไม่ได้นะติดภูเขาหมดเลยนะ ต้องปล่อยไปก่อนนะ เรามีตอร์ปิโดของ CV มาด้วยแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่รีบผ่อนนี่คือโดนเต็มๆนะเนี่ย2ลูก โอเคคุณว่าเริ่มผ่อนแล้วก็หักเลี้ยวซ้ายก็รอดแล้วฮะ เหมือนยังคาใจกับ CV อยู่นะ แต่มันยิงไม่ได้ฮะมันอยู่หลังเขาจริง แต่จุดที่ต้องระวังตรงนี้คือ YAMATO ลำนั้นน่ะ เพราะว่าตอนนี้คนว่านเปิดข้างเต็มที่เลย แต่คนว่านก็ไม่ได้สนใจหันมายิงไอโอวานะ โดนอยู่นะชุดนี้โดนอยู่ โอเคโอ้ย damage ดีฮะ YAMATO เนี่ย damage ดีอยู่แล้วนะ มีเพื่อนๆบางท่านแบบอยากให้ผมเล่น YAMATO หรือไม่ก็ชิกิชิมะผมบอกเลยว่าชิกิชิมะนี่ผมไม่มีเลยนะแล้วก็ YAMATO เนี่ยเราก็เล่นไปทำคลิปไปแล้วด้วยแล้วก็บางไลฟ์สดก็มีเล่นไปแล้วอีก ผมก็เลยค่อนข้างที่จะอิ่มตัวกับลำนี้ไง และยิง YAMATO ก็ทะลุนะได้ damage มา 1,400 โอ้แล้วเนี่ยฮะไอโอวายิงมาแล้วด้วยนะ โอ้โหแต่ก็เจาะไม่เข้านะ ไม่รู้ว่าพี่แกไปเล็งตรงไหนแต่ตอนนี้คุณว่านก็มาหันหา YAMATO นี่แหละ แล้วก็จัดไปชุดหนึ่งนะเล็งใต้ป้อมสองไป สถานการณ์ตอนนี้คือดูไม่ดีเลยนะฝั่งเขาเนี่ยแคปบีกับซีแต่ว่าแก๊งทางนู้นที่ไปกันเยอะๆเนี่ยก็ไปละลายกันหมดแล้ว ก็เหลือแต่ทางฝั่งคุณว่านเนี่ยนะที่จะต้องดันขึ้น เรือดำน้ำเขาก็ยังอยู่ครบนะ2ลำ และ CV เนี่ยก็เริ่มบินมาเล่นทางนี้บ่อยขึ้นแล้วนะเพราะว่าเหยื่อทางนู้นเนี่ยมันไปกันหมดแล้วไง ลองทำแลนปล่อยตอนนี่ดูดีเลยนะน่ะ โอเคคุณว่านก็ได้มาแค่1นัดเท่านั้นนะ 4,000 กว่าเท่านั้นเอง ซ้ายมือก็มีคนยิงมาด้วยนะเป็นฟรี46แอบระวังตอเขาหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า เราก็อยู่ในระยะตอของเขาเหมือนกัน โอ้แล้วนี่ไง <laughs> สัญญาณเตือนมาแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเอา YAMATO ให้จมก่อนนะครับ โอ้ยดีนะเขายิงไม่ฟิ ผมเสียวมากเลยไอ้ช็อตเมื่อกี้ ก็ถ้าเกิดว่าเขายิงเข้าไปใต้ป้อมสองหรือว่าเขาเล็งดีๆเนี่ยจมได้เลยนะ แล้วเพื่อนฮาเลียมไม่รอดแล้วนะเสร็จไอโอวาไป โอเคสวยงาม ไอผมก็แอบกังวลไงถ้าเกิดว่า YAMATO ไม่จมเนี่ยกลัวคุณว่านจะจมแทน เรือดำน้ำฝั่งคุณว่านก็ไปไล่แล้วก็ spot เจอไอโอวาแล้วเลือดก็ไม่ได้เหลือเยอะด้วยนะ คุณว่านเล็งแล้วก็จัดไปครับ โดนไหมผมว่าโดนนะน่าจะตายเลยด้วยซ้ำ โอเคไม่มีปัญหาครับได้มา1 kill นะ แล้วหามาทางซ้ายเนี่ยเห็นลิเชนเออร์นะกำลังเปิดข้างเลย ยังไม่เห็นวี่แววว่าเรือดำน้ำเขาเนี่ยอยู่ทางไหนนะแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรง B แหละ แต่อีกลำหนึ่งก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอาจจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ได้ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยคุณว่านหันมาเล็งลิเชนเออร์นะ เอาแล้วยิงเหรอโอ้โหมันติดภูเขานะ <laughs> จังหวะเนี้ย แต่บางทีถึงแม้มันขึ้นสัญลักษณ์ภูเขาก็จริงแต่มันก็ยิงไปได้นะ ผมก็เคยยิงไปได้เหมือนกัน ก็งงมากเลย บางทีกระสุนมันทะลุภูเขาไปก็มีแต่ว่าพอไปโดนเรือเขาเนี่ยมันกลับไม่มี damage นะเคยเจอไหมเหตุการณ์เนี้ย แต่ผมเจอนะแต่หลังๆมารู้สึกจะทำแบบนั้นไม่ค่อยได้แล้ว แล้วตรงนี้มี CV เล็กซิงตันโอ้โหเหมือนมามอบอะ เอ้าแต่ไม่มีคน spot ไอเรือดำน้ำ <laughs> โอ้ spot ให้อยากแล้วก็จากไป คุณว่าก็หันมาหาเลเจนเออร์เหมือนเดิมอะ แล้วเขาหันหน้ามาให้ดูนะแอบอันตรายอีกแล้วนะช็อตแบบนี้เนี่ย โอเคโอ้ยโชคดีนะที่แบบ ทำมุมทัน แล้วเหลือไว้ทำไมเลเจนเออร์เนี่ย แล้วต่อดำน้ำมาครับ1 2 3 3ลูกนะหน่อๆเลยแล้ว CV ก็มาซ้ำเติมอีกโอ้โห เลยได้ว่าอะไรกันวะเนี่ย แล้วก็ยิง CV ไม่ได้อีกแล้วนะ แต่ที่แน่เรือดำน้ำเขาเนี่ยอยู่ข้างหน้านั่นเลยฮะ แล้วเมื่อกี้ก็เห็นมีปืนลองเก็บเลเจนเออร์ไปได้นะ หันมาดูพร้อมมือก็อยู่ไกลอยู่แล้วนี่ไง ping sonar ยิงมาแล้วยิงวืดด้วยนะ <laughs> ประเด็นเลยคือยิงวืดด้วย แล้วตอร์ปิโดมาแล้วแต่ผมว่าน่าจะหันไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ใช่หมายถึงคุณว่านะหมายถึงตอร์ปิโดเนี่ยน่าจะเลี้ยวไม่ทันแต่เขาก็ไม่ได้ใช้ตอร์ปิโดที่มัน ตรวจจับกับ ping sonar นะเขาใช้ตอธรรมดานะ คุณว่านควักระเบิดน้ำลึกมาแล้วก็ปล่อยไปเลยนะตามจุดที่ ping sonar วิ่งออกมาแหละ ถ้าโดนนะก็ถ้าโดนนี่คือแบบสุดจัดเลยอะ รอระเบิดก่อน เงียบเงียบเลยนะ แต่ก็ถือว่าเดาทางได้ดีแล้วแหละแล้ว CV นี่ก็มาปล่อยตอร์ปิโดอีก3ลูกคือหลบไม่ทันแล้วล่ะรับไปเลยฮะนอนๆ <laughs> รับไปเลยนะ แต่อาจจะแบบเลือกจุดที่เราจะโดนนิดหนึ่งก็ยังดี อย่างน้อยก็แบบให้ไปโดนเกาะกันตอก็ยังพอไหวอยู่ ได้เห็นแวบๆมีตอร์ปิโดของเรือดำน้ำมาด้วยนะ โอ้โหแล้วโดนด้วย2ลูก 1 2อะไรมันจะนัวขนาดนี้ <laughs> อย่างนัวเลย เรียกได้ว่าโดนทุกอย่างอะ โอเคจัดเลซิงตันได้ไป10,000 กว่าแล้ว2ป้อมหน้าก็จัดต่อเลยครับแบบนี้นี่คือจมแน่นอนนะ ฝั่งตรงนู้น446จมฮอลแลนด์ไปได้แล้วเบอร์กนอก็มาเผาต่อเลยนะ โอเคได้มาอีก1คิวครับไม่มีปัญหานะตอนนี้เรือดำน้ำเขาอยู่ไหนเอ่ย แล้วเนี่ยปิงโซน่าก็มาจากตรงเกาะตรงบริเวณนั้นเลยนะ เรือดำน้ำฝั่งคุณว่านก็ มัวแต่อ้อมเกาะเหมือนแบบอยากไปจมฟรีวีแต่ก็ไม่ได้หาเรือดำน้ำด้วยกันเลย ฝั่งเขานี่เหลือเรือดำน้ำ2ลำแล้วก็ประจันบานที่เป็นพร้อมเมือง1ลำนะ เรียกได้ว่าเกมก็ได้เปรียบแล้วแหละเพียงแต่ว่าต้องรีบไปแคปหน่อยแล้วกัน ขืนปล่อยไว้นานๆแบบนี้เนี่ย ก็แพ้ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนแคปเลย โอ้แล้วเนี่ยโดนอีก2ลูกครับตอนนี้คุณว่านไม่เหลืออะไรแล้วนะ อุ้ย <laughs> ยังโชคดี ยังโชคดีผมนึกว่าโดนชัวร์ๆแล้วแหละ2ลูกเนี่ย โอ้โหมันยังใจเสียวเลย ถ้าโดน2ลูกนั้นก็อาจจะไม่จมแต่ถ้าติดน้ำท่วมก็คือจมแน่นอน และสถานการณ์เรือตอนนี้คือไม่มีฮิวแล้วนะ แต่ก็ยังมีกำลังปืนคอยยิงสู้ได้ครับแล้วนี่เรือดำน้ำฝั่งคุณว่านเนี่ยก็ไปเจอเรือดำน้ำฝั่งเขาเรียบร้อยแล้วนะ อยู่นอกระยะของระเบิดน้ำลึกด้วย เรายิงชุดเมื่อกี้ได้มาแค่นัดเดียวเท่านั้นเอง จากที่ผมแบบสังเกตมานะถ้าเกิดว่าผมสังเกตผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ คุณว่าน่าจะไม่ถนัดเครื่องบินน้ำเหมือนผมแน่เลย <laughs> คือถ้าไม่ถนัดเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยแนะนำให้อยากเอามานะเอาเป็นแบบ fighter มาดีกว่าอย่างน้อยก็เป็นประโยชน์แบบกันเรือบรรทุกเครื่องบินได้อยู่ เพราะผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่แบบไม่ถนัดในการยิงเครื่องบินน้ำเลย และยิงชุดเมื่อกี้ก็กระเด้งไป3ลูกเลยนะไม่ได้ damage สักนัดเลย คุณว่ารอโหลดเสร็จแล้วก็บรรจงจัดไปอีกชุดหนึ่งเลยนะแต่ดีที่พอมือเขาก็ไม่ได้มาสนใจคุณว่าเลยนะเพราะงั้นเนี่ยก็ยิงได้สบายเลย โอเคได้มาอีก2นัดนะ damage 9,000 กว่า แต่เริ่มโหลดไวขึ้นแล้วเพราะว่าเลือดเหลือแค่นี้เนี่ย skill เลือดสูบฉีดคือแบบทำงานแบบคุ้มค่า skill 3 point ที่ up ไปมากเลย โอ้แต่พอเมืองเขาก็ปืนรองผมก็เป็นเยอรมันน่ะ เบอร์กนอจากที่เลือดเยอะๆนี่คือจะละลายน่ะโอเคได้มาอีก1 kill ฮะจากการ last shot นะ <laughs> เรียกว่า last shot ได้ไหมชุดเมื่อกี้ เพราะมันแบบตกไปโดนพอดีเลยได้มาอีก1 kill ไป เอาไปว่าตอนนี้ได้มา4 kill แล้วขาดอีกแค่ kill เดียวนะก็จะได้คาเคน แต่ก็ไม่ได้ธงและอีกอย่างหนึ่งเรือดำน้ำเขาก็อยู่ไกลด้วย คุณว่ามาเล็งเรือดำน้ำแล้วก็ยิงด้วยลูก AP เลยนะ คือถ้ายิงเรือดำน้ำเนี่ยแน่นอนว่าผมว่า HE ดีกว่า โอเคแล้วโดนด้วยโอ้โหประเด็น โดนได้ยังไง แล้วก็จัดระเบิดน้ำลึกไว้นะแต่ลืมดูอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าเส้นระเบิดน้ำลึกเนี่ย มันระยะมันไม่ถึงนะ เรือดำน้ำเขาอยู่นอกระยะเลย คุณว่างก็หวังจะเอาคาเคนได้นะแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนลูก HE อยู่ เหมือนจะศรัทธาลูก AP มากเลย แล้วทางโน้นเนี่ยเล็กซิงตัน เอ้าเล็กซิงตันโหยังตายไปนานแล้วยังจะมาจมโบกนอได้อีก ระยะเข้าใกล้ได้แบบนี้เนี่ยก็ใช้ได้ฮะ โดนไหมเนี่ย โอ้โหมันทิ้งแค่3ลูกเอง โอเคสวยงามได้มา1ลูกนะ เขาน่าจะวิ่งเลยไปแล้วล่ะ จริง <laughs> เขาน่าจะวิ่งเลยไปอีกทางหนึ่งแล้วอะ ต่างคนต่างมองไม่เห็นกันนะ เรือดำน้ำตอนเนี้ย โอ้โหเรียกได้ว่าพลางดีกันทั้งคู่เลย แต่ตอนเนี้ยไม่ต้องแคปก็ได้แต่รีบจมกันหน่อยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่1นาที40กว่าวิเท่านั้นเองนะ ถ้าจะไปหวังแคปตัวนี้คือไม่ทันแล้วต้องจมอย่างเดียวเท่านั้นน่ะ เอาไปว่าเรือดำน้ำต้องไปหาให้เจอก่อนแล้วก็คุณว่างก็สแปมระเบิดน้ำลึกไปมันก็โหลด HE รอไว้ก่อนเลยก็ได้ เนี่ยจังหวะว่างๆแบบนี้น่าจะโหลด HE รอไว้เลย แล้วตอนนี้ก็เหมือนจะยังไม่เจอใครนะ ถ้าผมเป็นเรือดำน้ำฝั่งเขานะผมจะยื้อ <laughs> ผมจะยื้อเลยอ่ะ จะไม่ให้แบบเรือดำน้ำฝั่งตรงข้ามมาเจอตัวเลย อาจจะวิ่งมาเลี้ยวออกซ้ายแล้วก็วิ่งมาตลบหลัง หาYAMATOอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้นี่เหลืออีกแค่นาทีเดียวเท่านั้นแล้วนะ เรียกได้ว่าเรือ U2501 เนี่ยต้องรีบแล้ว <laughs> ต้องรีบไปหาให้เจอให้ได้แล้วตอนเนี้ย เริ่มเหมือนจะเจอนะแล้วก็คุณว่านก็จัดไปฮะระเบิดน้ำลึก หวานไปก่อนนะคาดว่าน่าอยู่แถวนั้นแล้วก็ยิงไปชุดหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าเขาเหลือโอ้โหเลือดเหลือเยอะด้วย เราใช้ป้อมหลังยังเล่นลูก AP อยู่ฮะ โอ้โหไม่โดนเนี่ยไอจังหวะที่มันไม่โดนอ่ะถ้ามันเป็นลูก HE เนี่ย เรือดำน้ำมันเจ็บไปแล้ว <laughs> มันเจ็บไปแล้วเพราะงั้นเนี่ยใครที่ดูอยู่เนี่ยก็ เล่นลูก HE เถอะฮะ เนี่ยแล้วเหลืออีก18 17วิ ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว โอ้โห10วิเท่านั้น ไม่น่าชนะแล้วเนี่ย เอ้าเฮ้ยโอ้แต่จบได้เฉยอะไรวะ ผู้การจุดพลุฉลองชัยแล้วก็จบเกมไปเลยนะ โอเคครับในเกมนี้เนี่ยคุณว่านก็ได้รับชัยชนะมาแบบอย่างเหลือเชื่อเลยนะโอ้โหผมนึกว่าจะแพ้แล้วนะช็อตเมื่อกี้ ก็ได้เงินมาใช้ 527,479 นะค่าประสบการณ์ 8,071 EXP อิสระอีก 485 ได้เหรียญสนับสนุนปืนลองเรือประจันบานใหญ่แล้วก็คาเคนมานะ ทำความเสียหายไป 1671 ยิงเข้าเป้า 63 นัด ยิงเครื่องบินตกไป 18 ลำ จมเรือไป 5 ลำนะ เกิดน้ำท่วม 1 ยิงเข้าห้องนิรภัย 1 ปืนลองยิงเข้าเป้า 7 แล้วก็ระเบิดน้ำลึกอีก 1 ลูก ก็ต้องขอขอบคุณคุณว่านด้วยนะครับ ที่ส่ง gameplay ลุ้นๆเฉียดแพ้แบบนี้เนี่ย มาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกัน แล้วก็แน่นอนว่าเวลายิงเรือดำน้ำเนี่ยช่วยเปลี่ยนเป็น HE เถอะผมว่าละโอเค สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากว่าชอบยังไงเนี่ยช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในไทยรีเพย์ EP ต่อไปสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับผม